ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่345เสี่ยวเหยียนกำหมัดแน่นปานยุทธจากในกายก็ทะลักทลายออกมาทั่วทั้งร่างกายปานยุทธนั้นพกพาความร้อนออกมาอย่างเต็มพิกัดทำให้ความเย็นที่เป็นอยู่ในตอนนี้หายไปในพริบตา เสียงตวาดเด็ดเดี่ยวของเสี่ยวเหยียนดังขึ้นมาทุกวันนี้ต้องบอกว่าเสี่ยวเหยียนนั้นสุขุมเยือกเย็นมากกว่าแต่ก่อนถ้าเขาจะต่อสู้กับใครเขาสามารถปรับสภาพจิตใจตนเองให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมที่สุด และนี่ก็คือคุณสมบัติเฉพาะตัวของเขาซึ่งเป็นผลมาจากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาหลังจากสิ้นเสียงตวาดปานยุทธมากมายก็ไปรวมกันอยู่ที่หมัดของเสี่ยวเหยียนหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ต่อยใส่ขั้วอากาศตรงหน้าโดยปราศจากท่าทางลีลาแม้แต่น้อย ในจังหวะที่หมัดขวาเสี่ยวเหยียนต่อยใส่ขั้วอากาศเต็มเหนียวกำลังจะเข้าเป้า ฝ่ามือข้างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาฝ่ามือนั้นมีความคมเหมือนกับมีดเข้าโจมตีใส่หมัดขวาของเสี่ยวเหยียนด้วยความเร็วสองฝ่ายพอกระทบกันพลังลมสยดสยองมากมายปรากฏขึ้นมาทำให้สนามประลองที่แข็งแกร่งนั้นเกิดรอยร้าวขึ้นมาหลังจากนั้นก็แหลกกลายเป็นฝุ่ยผง ผู้อาวุโสตระกูลกูสามคนที่อยู่บนสนามพอเห็นการประลองที่ดุเดือดปานนี้พวกเขาทั้งสามพุ่งทะยานสู่บนท้องฟ้าหลังจากนั้นรีบใช้ปานยุทธในกายตนเองสร้างบาเรียขึ้นมาปกป้องไม่ให้ผู้คนภายนอกได้รับผลกระทบจากการประลองนี้กลางสนามประลองนั้นเซียวเหยียนถึงกับค้างต่ำๆในลำคอหลังจากการปะทะ ร่างเขาเองก็ทะยานถอยออกมา มองไปที่หมัดขวาตัวเองกลับพบว่าบนหมัดนั้นกลับมีรอยกรงเล็บอยู่5 รอยพร้อมกับเลือดที่เอิบอาบทั่วหมัดขวาการประลองครั้งแรกเสี่ยวเหยียนกลับขาดทุนไม่ใช่น้อยฝีมือระดับเซียนพยุทธ์5ดาวเขาไม่มีทางต้านทานกูเหยาที่อยู่ในระดับเซียนพยุทธ์8ดาวได้ง่ายๆตาเบิกบรรพตกูเหยายิ้มหลังจากนั้นก็สลับท่ามือตาฝ่ามือที่โหดร้ายปรากฏขึ้นมา เผชิญหน้าท่าโจมตีของกูเหยาแบบไม่มีหยุด เสี่ยวเหยียนเองก็ถอยหลังแบบไม่หยุดเหมือนกัน ตาเบิกบรรพตตาพลิกสมุทรหนึ่งท่าโจมตีก่อนหน้านี้พลาดเป้าไปกูเหยากับสยะยิ้มชั่วร้ายเขาสลับท่ามือแบบไม่หยุดยั้งพร้อมกับปรากฏตาฝ่ามือขึ้นมาสำแดงเดชไม่หยุดกระหน่ำโจมตีเสี่ยวเหยียนทุกทิศทางเคล็ดตาจักรวาลถูกกูเหยานั้นฝึกจนชำนาญแล้วและบวกกับปานยุทธมากมายที่อยู่ในร่างกายของเขาตอนสำแดงเดชออกมาจึงเรียกได้ว่าไหลลื่นไร้อาการติดขัดแม้แต่น้อย อัคคีฟ้าสามจำแรงชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3เผชิญหน้ากับตาฝ่ามือพลังงานที่พุ่งทะยานมานั้นเสี่ยวเหยียนเองก็สลับท่ามือเหมือนกัน อัคคีฟ้าสามจำแรงสำแดงเดชถึงขั้นสูงสุดเพียงในชั่วพริบตาเดียว ไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานไม้บรรทัดขนาดใหญ่ปรากฏออกมาเสี่ยวเหยียนเริ่มทำการไล่ลำไม้บรรทัดเหล่านั้นเพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นเงาไม้บรรทัดมากมายก็ปรากฏรอบร่างกายเสี่ยวเหยียนคอยปกป้องเขาเอาไว้ข้างใน ตาฝ่ามือมากมายเหล่านั้นโจมตีใส่เงาไม้บรรทัดของเสี่ยวเหยียนอย่างหนักหน่วงเกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องคลื่นระเบิดนั้นกระจายออกไปทั่วสนามสั่นสะเทือนจนน่ากลัวรอบๆสนามตอนนี้ฝูงชนมากมายพอเห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่านขึ้นมาพวกเขาตอนนี้ต่างตื่นเต้นมากคนส่วนใหญ่เองก็อยากรู้ว่าเสี่ยวเหยียนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะแห่งทวีปมัชฌิมเมื่อมาปะทะกับอัจฉริยะแห่งตระกูลกู่แล้วบทลงเอยจะปรากฏแบบไหนกัน กลางสนามเสียงการปะทะดังกึกก้องเงาร่างสองร่างนั้นกระเด็นออกมา หลังจากนั้นค่อยตกลงสู่พื้นไม้บรรทัดเพลิงกระจายเขมือบคืน หลังจากเสี่ยวเหยียนทรงกายมั่นคงเสี่ยวเหยียนยังคงมีสีหน้าจริงจังไม้บรรทัดของเสี่ยวเหยียนนั้นผ่าลงไปรังสีไม้บรรทัดขนาดใหญ่โจมตีเข้าใส่กูเหยาโดยตรง กระจอกงอกง่อยทักษะยุทธพานุภาพเท่านี้ยังมีประโยชน์อันใดต่อหน้าข้าเผชิญหน้ากับรังสีไม้บรรทัดนั้นกูเหยากับหัวเราะพร้อมกับใช้ปานยุทธผนึกกลายเป็นน้ำแข็งที่แขนของตนเองทลายท่อนแข็งน้ำแข็งนั้นฟาดใส่รังสีไม้บรรทัดของเสี่ยวเหยียนจนฝ่ายหลังนั้นสลายหายไป นี่ก็คือหนึ่งหมัดซัดทำลายรังสีไม้บรรทัดกูเหยาตวาดไม่ทันจบ พันต้องสีหน้าเปลี่ยนไปตอนนี้เขาเห็นบัวเพลิงสามสีกำลังพุ่งมาทางเขาและในบัวเพลิงนั้นเขายังรู้สึกได้ถึงความวินาศบรรลัยจางๆระเบิด เสี่ยวเหยียนมีสีหน้าที่เหี้ยมหาญสลับท่ามือเสียงตวาดหนึ่งบัวเพลิงสามสีขยายใหญ่ขึ้นหลังจากนั้นพายุอัคคีสุดสยองก็ตลบอบอวนวายุอัคคีนั้นถึงขนาดทำให้สนามกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ภายใต้สายตาตกตะลึงของผู้ชม แม้แต่ม่านป้องกันที่ผู้อาวุโสสามคนนั้นสร้างขึ้นมายังเกิดการกระเพื่อมเจ้าเด็กนี่รอบจัดจริงๆถึงกับมีไพ่ตายทรงพานุภาพป่านี้ซ่อนไว้ใต้แสงอัคคี ตบตาจนกูเหยาชะล่าใจจากนั้นบรรลุเป้าหมายโดยที่ฝ่ายไม่ทันตั้งตัว พอเห็นอัคคีระเบิดเหล่านั้นกลางสนามผู้แก่งกล้าไม่น้อยรู้สึกชื่นชมในตัวเสี่ยวเหยียนประสบการณ์การต่อสู้กับเหล่าบรรดาศัตรูที่มีฝีมือแข็งแกร่งมากกว่าตนเองสามารถทำให้เสี่ยวเหยียนมองหาจังหวะในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้กลางสนามนั้นถึงแม้กูเหยาจะโดนบัวเพลิงเข้าไปอย่างจังๆแต่สีหน้าเสี่ยวเหยียนยังคงมีความจริงจังอยู่เนื่องจากว่าบัวเพลิงสามสีไม่น่าจะสามารถสยบกูเหยาได้ ถ้ากูเหยาโดนสยบโดยง่ายเขาก็ไม่ควรจะเป็นหนึ่งในสี่ยอดขุนพลของตระกูลกูเสี่ยวเหยียนเพิ่งคิดได้แบบนี้หลังจากนั้นความเย็นละเยือกก็ปรากฏกลางพายุอัคคีพร้อมกับปานยุทธมหาศาลเกี้ยวกาดปรากฏขึ้นมาเสียงคำรามก็ปรากฏตามมา เจ้าผ่านอุปสรรคนานับประการแล้วอย่างไรข้ามีสายโลหิตเจ้าจักรวาลยุทธสิ่งที่ฝึกปรือคือสุดยอดวิชาตระกูลกูระดับชั้นยังเหนือล้ำเจ้าเจ้าก็แค่ทายาทตระกูลเสี่ยวที่ร่มสลายมีคุณสมบัติอันใดมาสู้กับข้า ขณะเสียงปานยุทธนั้นคำรามรั่นสถานฟ้าเสียงตวาดเย็นเฉียบถึงกระดูกพันก้องกระหึ่มทำให้สีหน้าเสี่ยวเหยียนเข่งเกร็งขึ้นมาและในจังหวะที่เสียงตวาดนั้นดังขึ้นพายุอัคคีก็ถูกแช่แข็งหลังจากนั้นก็ถูกทำลายลงและการระเบิดครั้งนี้ทำให้ม่านที่ปกคลุมรอบสนามนั้นเกิดการสั่นกระเพื่อมอย่างรุนแรง คลื่นอัคคีแผ่กระจายออกขณะอยู่ห่างจากเสี่ยวเหยียนราว100 ฟุตก็สลายไป สายตาเขามองไปยังจุดที่วายุนั้นระเบิดเมื่อครู่ ตรงนั้นกับมีคนผู้หนึ่งที่ปานยุทธเย็นเฉียบตลอดทั้งร่างกำลังเดินอยู่บนอากาศนั้นก่อนจะมาปรากฏภายใต้สายตาทุกคนกูเหยาในตอนนี้บนล่างนั้นปรากฏเกาะน้ำแข็งขึ้นมาเขาใช้เกาะน้ำแข็งนี้ในการต้านรับพายุอัคคีของเสี่ยวเหยียนเอาไว้ กูเหยาเดินเข้ามาในมือก็กุมหอกโปร่งแสงด้ามหนึ่งหอกนี้น่าจะหลอมสร้างมาจากผลึกน้ำแข็งเปล่งประกายรัศมีเย็นจัดแฝงพลังรุนแรง วันนี้เจ้าจงดูให้เต็มตาอะไรที่เรียกว่าสูงสุดแห่งรุ่นหนุ่มสาวด้วยพลังฝีมือของเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติบรรลุถึงขั้นนี้ เพลงหอกหมื่นอสูร กูเหยาสีหน้าเย็นละเยือกในตาเองก็มีแสงดุเหี้ยม ฝ่าเท้ากระทืบอากาศทีหนึ่ง ร่างกระราวก็เคลื่อนที่หายในพริบตาหลังจากนั้นก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะเสี่ยวเหยียน หอกผลึกน้ำแข็งในมือตวัดออกไปเงาหอกมากมายพร้อมกับเสียงคำรามของสัตว์อสูร จิตสังหารที่โหดแปรเปลี่ยนเป็นพลังลมดุกระห่ำโจมตีใส่จุดตายทั่วร่างเสี่ยวเหยียน จิตสังหารที่ดุเดือดยิ่งนักพอรู้สึกถึงเสียงคำรามที่อันตรายนั้นแววตาเสี่ยวเหยียนก็กลับมาจริงจังอีกครั้งปานยุทธในกายพุ่งทะยานออกมาพร้อมกับไม้บรรทัดที่ปัดปลายต้านรับการโจมตีส่วนใหญ่เอาไว้ แต่ทุกครั้งที่ไม้บรรทัดปะทะกับหอกนั้นพื้นดินเบื้องล่างของเสี่ยวเหยียนก็จะแตกออกพร้อมกับเท้าที่ย่ำลงไปบนดินนั้นนี่ก็สามารถบอกได้ว่าพละกำลังของกูเหยานั้นแข็งแกร่งขนาดไหนสามารถทำให้เสี่ยวเหยียนเท้าถึงกับจมอยู่ในดินได้เพลงหอกหมื่นอสูรราชาอสูรคำรามเจอกับการป้องกันที่แน่นหนาของเสี่ยวเหยียนนั้นสีหน้าของกูเหยากลับไม่เปลี่ยนหลังจากหายใจเข้าออกเล็กน้อยก็ทำการรวมเงาหอกมากมายให้กลายเป็นหนึ่งหอกน้ำแข็งก็กลายเป็นร่างสัตว์อสูรตัวหนึ่งพริบตาเดียวสัตว์อสูรนั้นก็พุ่งทะยานโจมตีเข้าใส่ต้นคอของเสี่ยวเหยียน พอรู้สึกถึงสัตว์อสูรดุร้ายที่จู่โจมมาเสี่ยวเหยียนกลับมีดวงตาที่เฉียบขาดเขาใช้พลังจิตวิญญาณลึกลับแก่กล้าพวยพุ่งออกมาในช่วงหายใจเข้าออกก็มองออกถึงกระบวนท่าสังหารที่ซ่อนอยู่ในเงาสัตว์อสูรเหล่านั้น ตามด้วยไม้บรรทัดฟาดผ่าลงไปยังร่องรอยพิสดารตรงนั้นหนึ่งท่าโจมตีของเสี่ยวเหยียนนี้โจมตีใส่พื้นที่ว่างเปล่าโดยแท้ในจังหวะที่หลายคนคิดว่าเสี่ยวเหยียนน่าจะโจมตีพลาดเป้าจังหวะนั้นเองขั้วอากาศก็เกิดการกระตุกพร้อมกับปรากฏหอกยาวเล่มหนึ่งปะทะกับไม้บรรทัดของเสี่ยวเหยียนสะเก็ดไฟมากมายกระเด็นออกมาท่าโจมตีที่ลี้ลับแบบนี้ยังสามารถถูกเสี่ยวเหยียนตรวจจับได้ในดวงตากูเหยาเองก็แปลกใจเหมือนกันหลังจากนั้นเขาก็ตบไปที่หอกอีกครั้งหอกหมุนควงด้วยความเร็วสูง ปรากฏเป็นเงามากมาย จงหลุด เงาหอกที่หมุนติ้วนั้นชนกับไม้บรรทัดตามด้วยตัวหอกนั้นโค้งเป็นรูปร่างพิสดารปลายหอกกระดกขึ้นอีกครั้งพลังสุดสะพรึงนั้นพุ่งทะลักถึงกับงัดเอาไม้บรรทัดเหล็กในมือของเสี่ยวเหยียนหลุดออกมา ตายพอไม้บรรทัดกระเด็นออกไปแล้วกูเหยาเองก็ไม่รอช้าเหยียบไปบนหอกพร้อมกับพุ่งโจมตีโดยใช้กรงเล็บที่เหมือนกับพญาเหยี่ยวตะปบเข้าใส่หน้าอกของเสี่ยวเหยียนอย่างแรงเสี่ยวเหยียนที่เจอกับท่าโจมตีแบบนี้เขากลับไม่หลบกรงเล็บกรงเล็บนั้นถากเข้าใส่หน้าอกเสี่ยวเหยียนอย่างแรงวายุกรงเล็บฮารุโหดสัมผัสถูกเสื้อเสี่ยวเหยียนพันทำให้เสื้อนั้นขาดออกในจังหวะที่เสื้อเสี่ยวเหยียนขาดนั้นพลังลมมากมายกระหน่ำใส่หน้าอกเสี่ยวเหยียนแต่กลับปรากฏเป็นเสียงโลหะกระทบกันทำให้คนมากมายเนี่ยถึงกับอ้าปากตาค้างมีเพียงคนที่มีสายตาดีๆเท่านั้นถึงมองออกได้ว่าบริเวณหน้าอกเสี่ยวเหยียนกลับมีเกล็ดสีทองม่วงปรากฏขึ้นมาและท่าโจมตีของกูเหยานั้นก็ถูกเจ้าเกล็ดนี้ต้านรับเอาไว้ทั้งหมดนี่คือเสื้อเกล็ดมังกรของเผ่ามังกรสุญญตาภพ กลางสนามนั้นไม่ขาดคนที่มีความรู้เพียงมองทีแรกเขาก็สามารถรู้ได้ว่านี่คือเกาะเกล็ดของเสี่ยวเหยียน ตอนนั้นคนไม่น้อยถึงกับอุทานออกมาชัดเจนว่านึกไม่ถึงวิธีการป้องกันของเผ่ามังกรสุญญตาภพกลับมาปรากฏบนร่างของมนุษย์คนหนึ่งได้ แต่ถึงจะมีเสื้อเกล็ดมังกรก็ไม่ทางต้านทานการโจมตีระดับเซียนพยุทธ์8ดาวได้ หลังจากทุกคนรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวเหยียนพวกเขาเองก็รู้ได้ว่าเกาะของมังกรสุญญตภพนั้นไม่สามารถต้านรับการโจมตีระดับเซียนพยุทธ์ได้ทั้งหมด แต่พวกเขาเองไม่รู้เลยว่าเกาะที่เสี่ยวเหยียนสำแดงออกมานี้คือเกาะโบราณหงมังกรที่ประกอบด้วยพลังป้องกันสูงสุดของเผ่ามังกรสุญญตภพถึงแม้ว่าจะอาศัยเกาะหงมังกรนั้นต้านรับการโจมตีส่วนใหญ่เอาไว้ได้แต่ก็ยังมีการโจมตีบางส่วนที่ทะลักเข้าไปในกายของเสี่ยวเหยียนทำให้เลือดลมเสี่ยวเหยียนนั้นเดินไม่เป็นปกติพลังโจมตีของระดับเซียนพยุทธ์8ดาวต่อให้อาศัยความอัศจรรย์ของเกาะหงมังกร ก็หมดปัญญาจะต้านทานได้ทั้งหมดในตอนนี้ เสี่ยวเหยียนมองดูกูหยวนที่เข้าสู่สภาวะอ่อนกำลัง เขาก็ยกเท้าทีหนึ่ง อัคคีมหาโรกา หลังจากเสียงตวาดนั้น พื้นดินก็เกิดการปริแตก พร้อมกับอัคคีขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากผืนดิน โจมตีใส่ร่างกูเหยาอย่างรุนแรง การโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้ ส่งให้ร่างกูเหยานั้นลอยขึ้นฟ้า แต่เสี่ยวเหยียนเองยังคงกระทืบเท้าต่อไปทำให้ทั้งสนามประลองนั้นเกิดเสาอัคคีมากมายพุ่งทะยานออกมา เหมือนกับเป็นปล่องภูเขาไฟ ตอนนี้ถ้าโจมตีเสี่ยวเหยียนกระหน่ำใส่กูเหยาแบบไม่หยุดยั้งภายใต้สายตาตกตะลึงมากมาย พลังควบคุมที่วิจิตรบรรจงยิ่งถ่ายเทไฟพิเศษลงใต้ดิน จากนั้นบีบอัดด้วยวิธีพิเศษ แล้วค่อยขับเคลื่อนจากใต้ฝ่าเท้าอย่างเงียบเชียบ เสี่ยวเหยียนคนนี้ พลังฝีมือไม่สูงเท่ากูเหยาก็จริง แต่ประสบการณ์การต่อสู้ท่วมท้น ถ้ากูเหยาอยู่ในระดับเดียวกับเขา เกรงว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ยังไม่แน่ โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบายไปแล้วจ้า